คำสั่งต่อมาครับก็คือคำสั่ง ตัวนี้นะครับ Plus or Pull แปลว่า อะไรครับดึงหรือกด สมมติว่าผมมี อะไรครับสี่เหลี่ยมสักก้อนหนึ่งเนาะ ผมจะดึงให้มันเป็น3มิติเนี่ยคราวนี้ผมจะมานั่งเขียนทีละอันทีละอัน ผมใช้คำสั่ง Plus or Pull ซึ่ง ตัวย่อของมันก็คือตัว P Poland แล้วก็ คลิกก่อน เสร็จแล้วก็เอามาคลิกตรงพื้นที่ที่เราจะดึง แล้วก็ดึงยืดขึ้นมาเลยนะครับ สมมติว่าถ้าผมมี สามเหลี่ยมขนาด3และ3 enter ผิวเดียวนะครับ3คูณ3ผมต้องการให้มันเป็นบล็อกขนาด3ผมก็กด P แล้วก็ดึงขึ้น ใส่เลข3 enter มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม3คูณ3นะครับ แล้วลองที่ เราเอาคำสั่งลายมาตัดดู ข้อดีของไอ้หมอเนี่ยก็คือดึงแนวด้านข้างได้ด้วย ผมต้องการดึงออกมาอีก3 3 enter นะได้ละขนาดเดียวกันนอกจากดึงแล้วนะเขายังสามารถเจาะทะลุได้นะครับ แต่ว่าผม offset เข้ามาก่อนเดี๋ยวจะอธิบายทีหลัง offset มาเสร็จปุ๊บเห็นไหมว่า layer มันถูกแยกเป็น2อัน เราจะเจาะมันเนี่ยเราก็คลิกที่จุดที่เราจะเจาะก่อน แล้วก็เอาตัว P นะครับ ดันเข้าไปนะฮะมันถูกดันเข้าไป สมมติผมจะดันเข้าไป2 2 enter ความลึกเนี่ยมันก็จะลึกเท่ากับ2นะฮะ โดยที่ก้นมันยังไม่ทะลุ แต่ถ้าผมดัน P เข้าไปเท่ากับ3 enter มันจะทะลุเลยเพราะอะไรเพราะว่า ตัวกล่องเราอ่ะมัน3คูณ3ถูกต้องไหม3คูณ3เมื่อเรากำหนด จุดทะลุให้มันเท่ากับตัวกล่องมันก็เลยทะลุออกไปเลยนะครับCtrl Z กับอีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดขี้เกียจใส่ตัวเลขนะครับใช้แกนอ้างอิงก็ได้เช่น ดันเข้าไป แล้วก็ไปติ๊กตรงนี้ end point ตั้ง เห็นไหมฮะทะลุเหมือนกัน คำสั่ง P ส่วนใหญ่จะใช้ในการยืดหดๆอะไรพวกวัตถุต่างๆเช่นสมมติว่าผมมี เสานะครับ เสาขนาด 0.2 ก็คือ 0.2 และ 0.2 แปลว่า20คูณ20 เซนนั่นแหละ enter มองไม่เห็นละ เล็กเกิน แป๊บนึงนะ เจอแล้ว นี่คือเสาของผมนะครับ เสร็จแล้วผมต้องการเสาอยู่ประมาณ กี่ต้นดี ต้นละ3เมตร 3 enter นะครับ แล้วก็คูณจำนวน5ต้น enter เห็นไหมครับ ก็ได้เสามา5ต้น แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งผมอยากได้3ก็กด move control ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ3 enter เห็นไหม ได้เสามาเยอะแยะเลย วิธีการดึงก็อย่างที่บอก กด P ก่อน แล้วก็คลิกที่แผ่น แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัวเลข3 enter นะครับ คุณก็ต้องมาทำอย่างเงี้ย3 enter 3 enter วันค่ำไม่เสร็จสักทีนะครับดังนั้นมันมีวิธีก็คือ เราตั้งตัวเลขขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวที่2เราดึงขึ้นมา3 enter แล้วใช่ไหม นี่สมมติผมดึงขึ้นมาแล้ว ตัวต่อไปเนี่ย เราไม่ต้อง3 enter แล้ว เรา double click มันเลยปังๆบางทีมันก็จะขึ้น บางทีมันก็จะลง ผมก็ไม่เข้าใจโปรแกรมเหมือนกันนะ สมมติว่าผม3 enter ก่อน3 enter double click ปังๆอันนี้มันลง นะครับ บางทีมันก็ขึ้น อย่างสมมติลองคุมมันก่อน กด P 3 enter double click นี่ปังๆเห็นไหมมันขึ้น ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวว่ามันมีพื้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีพื้นมันคงจะพุ่งลงไปข้างล่างแทน นะครับ มันก็จะไวแทนที่เราจะต้องมานั่งตั้งค่าทีละตัวทีละตัว นะครับ วิธีที่2ในการดึงขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องตั้งค่า คือเราต้องมีตัวที่เราอยากได้อยู่แล้วนะครับ ตั้งมา3เมตร แล้วผมกด P เอาตัวเนี้ยดึงขึ้นมา เอาไปแตะ ไอตัวที่เป็นตัวอย่างนะครับ แตะตั้ง เห็นไหม จะเท่ากันพอดีเลย3คูณ3ตัวต่อไปแล้วก็ double click ธรรมดาทั่วไป แบบนี้นะครับ พอเข้าใจเรื่องของการใช้ P ไหมครับ แต่บางที ผม move ที่เส้นนะ กด M เพื่อ move นะครับ move เข้ามาเท่าไหร่จุด2 enter กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นผนัง คลิกตัวผนังแล้วกด P ดึงขึ้นมากลายเป็นผนังได้เลยนะ แล้วผมอยากจะเจาะประตู ประตูสูง2เมตร2 enter กว้างจุด8ละกันจุด8กด P ผมเจาะประตูได้เลยตั้ง นะครับ แต่ผมอยากเจาะหน้าต่าง หน้าต่างมันเท่าไหร่ 1.2ละกัน คูณ2เนาะ กด หลัก P ลบเส้นไป กด P เจาะ ตั้งเห็นไหมประตูหน้าต่างมาแล้วเสามาแล้วนะครับวิธีใช้